สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ใน map เขาเรียกอะไร Downfall อะไรสักอย่างนะเอาจริงก็เป็น map ไททันแหละนะเขาแค่แบบเลี่ยงชื่อแบบว่ากลัวลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้แบบผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะซึ่งแบบนี้คือผมเคยเล่นแล้วนะแต่ก็มีหลายคนอยากให้ผมเข้ามาลองเล่นดูนะครับผมนะคือผมเคยแบบเล่นแต่ช่วงแรกๆแล้วนานละก็เป็นแนวที่แบบว่าไล่แบบเล่นเอามันว่าผมไม่รู้นะมันจะมีไททันแบบเยอะมากนะครับผมนะแล้วก็จะมี ผมไม่แน่ใจว่าจะมีสายอาชีพเปล่าผมกดแท็บดูมันมีเขาเรียกในรูปพยาบาลอยู่นะครับผมนะเอาไม่ขึ้นวะเฮ้ยปิง มาละนี่ไง นี่เห็นป่ะรูปพยาบาลอยู่ฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะผมก็เพิ่งมาเล่นเฮ้ย โอ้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  สังเกตเมาส์ผมยังไม่ได้ขยับอะไรเลยโอเคนี่ผมขยับแล้วเฮ้ยทำไมปิงเงี้ย โอ้เน็ตกูเรียบร้อย โอ้นะครับผมนะไททันทุกตัวในเซิร์ฟนี้นะครับผมน่าจะกลายเป็นไททันเกาะฮะดูดิเฮ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ย เอาตายเหรอเอาผมตายเลยเหรอเอ้า เฮ้ย กูโดนกระโดดทับตายเลยโคตรโดดเลยมาเมื่อกี้ผมปิงอ่ะคือเน็ตผมกากว่าผมไม่แน่ใจนะนี่ ลองดูดิ ฝัน ไม่โดนเฮ้ยแบบนี้คือมันไททันมันทำลายกำแพงได้หมดเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวผมราคาตัวที่มันมองไม่เห็นผมดีกว่าฮะ มันขึ้นไปทำข้างบนเพื่อน โอ้ฟันไม่เข้าเหรอเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ไงล่วงไปหนึ่งตัว เราฟันตายไปได้ปะ ไอ้กูฟันตายแล้วมันตายเลยวะ เฮ้ยเหี้ยมันปิงว่ะแป๊บนึงฮะ โอ้ถอยก่อน เนี่ยเวลาผมหันหน้ามันจะแบบดูหน่วงๆงั้นไม่รู้มันดูช้า นี่ไงหนึ่งตัว เฮ้ยผมว่าคันบังคับมันบังคับง่ายเลยนะเกมนี้ มันเล่นง่ายเลยนะถ้ามันไม่ติดที่ปิงอ่ะไม่ที่เซิร์ฟก็เป็นที่ผมเองอะเนี่ย เรียบร้อยหนึ่งคิว เฮ้ยมันกลายเป็นไททันเกาะหมดทุกตัวแล้วโอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ อ้าว โดนขับไล่เหรออะไรวะยืนทำไมยืนผมเด้งออกมานอกกำแพงอะ เอ้ยอันนี้ไรเดอร์ตัวจริงปะเนี่ยมีเกาะด้วยฮะมีเกาะเรียบร้อยหนึ่งคิวเราดูแค่คิวเด้งยังไงเอ้ยโอ้ยโอ้มาแล้วโอ้หายปิงละเน็ตผมน่าจะมาดีแล้วทุกคนเห็นป่ะเวลาผมกดปุ๊บมันขึ้นมาทันที5คิวอุ้ยมาวะ มันทำอะไรได้เนี่ยเราอัพสกิลได้ป่ะแบบนี้ อ๋อปิงเหมือนเดิมละ โอเค ฟันขาได้ปะ โอ้โอ้โอ้ หนึ่งคิว เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้บ้านพังหมดเลย อ๋อเอาไอ้เหี้ยตายอะไรวะไอ้งงๆคือมันเข้ามาฆ่าเฉยๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะเข้ามาเล่นเฉยๆแล้วไม่มีส กิลอะไรให้อัพเหรอ ไม่เข้ามาฆ่าเฉยๆนะผมว่าเล่นเอามันถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีม้ามาอยู่ไม่ใช่เหรอแป๊บหนึ่งนะผมลองก็กดดูดิ ไหนวะม้าไม่มีเลย จากประสบการณ์ที่เคยเล่นแบบไททันมาหลายเซิร์ฟฮะเอ้ยดูดิปิงอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยแย่ละกู ทีม โอ้โดแดก อะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมปิงวะผมปิงเกินมาจริงนะ ดูดิ เฮ้ยหายละหายละ เอาอีกละกูตายก็อะไรเนี่ย เฮ้ย กูอะไรวะเนี่ย พุ่งเข้าไปตาย เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะสำรวจแมปว่ามันให้เล่นอะไรบ้างนอกจากฆ่าไททันเฉยๆนะผมดูนะ มีอะไรบ้างเนี่ย ข้างในนี้มีอะไรโอ้ปิงอะ เนี่ย โอเคหายละ อ๋อนี่ที่เติมแก๊สกด F นี่ไง โอเคเติมแก๊สอันนี้เติมแก๊สเติมใบมีดแหละ2อัน หรือว่ามันเป็นที่เซิร์ฟวะ โอเค1คิว8คิวแล้วผม คือไงอ่ะแล้วก็ฆ่าไททันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเฮ้ยมิคาสะวะเนี่ยเฮ้ยใช่ดิ โอ้ ใครแต่งตัวเป็นมิคาสะโอ้ยอย่างโหดเลยอย่างโหดเลยตาม เฮ้ยโอ้ยเฮียมันฆ่าไททันแล้วก็ไปเลยฮะนี่โอ้ โอ้โอ้เอ้าไอ้เฮียมิคาสะกูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ มิคาสะไปไหนแล้ววะ นี่ข้างบนนี่ปะ เฮ้ยเฮียอะไรกูเด็กขึ้นไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดสัญญาณไฟเหรอ เฮ้ยเอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่มิคาสะ โอมเหมือนนะคล้ายๆไว้ทรงผมคล้ายกัน อ้าวไม่ใช่ติดแล้ววะ ไม่ไงฟันหน้าก็ตายโคตรโหดเลย ไหนวะไม่เห็นทำอะไรได้เลยแบบนี้ sandbox mode คืออะไร โอ้โห เฮ้ยนี่ไงคนขี่ม้า ไอ้ไททันเยอะเกินไปจริง แต่ไททัน แบบนี้ดูโง่ๆไงไม่รู้นะนี่ไงตายหนึ่ง โอ้ เฮ้ยมีดพังมีดพัง โอ้ยเยอะเกิน ถอยก่อนถอยทับ ยังไงคือเราฆ่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีไททันออกมาเดินอย่างงี้เรื่อยๆหรือว่าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจนเจน ไม่ไงฟันขา แล้วขึ้นไปเหยียบข้างบนตัว เอ้ยเหยียบบนตัวไม่ได้เหรอ นี่ไงนี่ไง นี่ไงฮะแล้วก็ฟันคอเรียบร้อย ระบบนี้มีทุกเกมครับผมเนี่ย ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะนอกจากที่จะมาฆ่าเฉยๆเนี่ยมันทำอะไรได้อีกนะในแบบนี้ ผมว่ามันฆ่าเอามันเฉยๆนะจริงๆ เรียบร้อย ผมปิงเนี่ยวะไม่ใช่หรอก คือผมหันหน้าปุ๊บอีก2 วิมันค่อยหันหน้าเข้าใจอารมณ์ปะ มันดีเลยอะ คือไงคือเราต้องปกป้องไอ้ตรงนี้อะตรงกลางตรงนี้แล้วไงต่อปกป้องแล้วไงต่อไม่เข้าใจงง โอ้อะไรเนี่ย โอ้มีแค่นี้ฮะ ทำอะไรได้อะ มีตังอะไรให้ซื้อไหมซื้ออุปกรณ์ที่สามมิติอู้มันจะเตะ เนี่ยดูดิปิงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเดินชนกำแพงโอ้อะไรนี่ โอ้ ฟันหน้าไปหนึ่งที เอากูตายเลยไก่ฟันหน้าโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะผมไม่ไหวไว้เหี้ยมันปิงนะมันมีอยู่2อย่างไม่เป็นที่เซิร์ฟก็เป็นที่เน็ตผมเนี่ยแหละผมว่าน่าจะเป็นที่เน็ตผมนะดูคนอื่นเขาเล่นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยโอเคฮะบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย อ๋อปิงปิง